เรารู้สึกอย่างไรกับลูกค้าของเราครับ รู้สึกไงลูกค้าของเราเนี่ย
แล้วแต่สถานการณ์ครับ
แล้วแต่สถานการณ์ เจอดีบ้างไม่ดีบ้าง คืออย่างนี้ครับ เราในฐานะเป็นผู้ให้บริการ เราไม่สามารถที่จะเลือกลูกค้าได้ ดังนั้น เราจำเป็นที่จะต้องบริการด้วยความเป็นเลิศให้ได้ เราจะต้องบริการด้วยเต็มร้อยใจเต็มร้อยเราต้องบริการด้วยความเนียบตามขั้นตอนของบริษัทเราจะต้องบริการด้วยความเต็มใจถึงแม้ลูกค้าจะงี่เง่าเพียงใดก็แล้วแต่เราจะต้องเต็มใจ ลูกค้าหน้าหงิกเราก็ต้อง เต็มใจดังนั้นเรามีโอกาสเลือกไหม ไม่มี ลูกค้าเขาเลือกเรา เราไม่มีโอกาสที่จะมานั่งวิเคราะห์ลูกค้านะไอ้คนนู้นเป็นอย่างนู้นไอ้คนนี้เป็นอย่างนี้ไอ้คนนั้นเป็นอย่างนั้นเราไม่มีโอกาสวิเคราะห์นะแต่ลูกค้าก็จะเป็นคนวิเคราะห์เราโอ้คนขับรถคนนี้ดีว่ะคนส่งของคนนี้ดีว่ะคนคนนี้เหมาะว่ะหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสดีคนนี้ให้การบริการดีเขาวิเคราะห์เราจริงไหม แต่เราไม่มีโอกาสจะวิเคราะห์เขาหรอกดังนั้นเราจำเป็นที่จะต้องพัฒนาตัวเองให้เป็นนักบริการที่ดีที่สุด